เอาละครับตอนนี้เราจะขึ้นไปบางกะมากันแล้วนะครับ ทางค่อนข้างลำบากครับ ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ก็มากับเจ้าเดิมครับพี่ศักดิ์ อาจารย์ผมเอง วันนี้เรามาท่องบางกะมากัน ตามสัญญาที่ให้กันไว้นะครับ ดูทางครับตอนนี้กำลังขึ้นเขาครับ ถ้าฝนตกนี่หมดสิทธิ์ครับผมขึ้นไม่ได้ครับ
เห็นแม่งขึ้นป้ายรถเผาเดียวขึ้นไม่ได้เว้ย
นะครับดูทางครับ ทางค่อนข้างจะลำบาก เดี๋ยวถึงด้านบนครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ บริเวณรอบๆบางกะมาให้ให้ท่าน ชาวนกหัวจุกดูนะครับ นะครับทาง นะครับแขนขัดย่อนครับสุดๆ นี่เซาะเซาะข้างเข่าไปนะครับเซาะข้างเข่านะฮะ ทำทางเลาะเข่าไปขึ้นด้านบน อ่าเราดูด้านหลังครับเป็นไงครับ ทางนี้เป็นหุบเลยนะครับเป็นหุบเขาครับผม ด้านขวามือแล้วก็เหวนะครับ นี่ครับแม่พี่ศักดิ์ คนขับของเราครับโชเฟอร์ อ่าเดี๋ยวเรา ติดตามด้านบนดีกว่าครับตอนนี้รู้สึกว่าทางจะลำบากมากถ่ายไม่ไหวครับ กล้องสั่น อ่านี่ทางตอนสองนะครับ เละครับ นึกว่าจะแห้งเหมือนข้างล่างนะครับปรากฏว่าเละครับข้างบนนี้
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าเนี่ยใกล้ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วยอดเลย
อ่าถึงยอดแล้วถึงยอดยอดเขาแล้วครับผม
ทางโล่งละ
อ่า
มีต่อนะ สบายละ
นี่ก็ ขึ้นด้านบนแล้วครับด้านบนเขาแล้วทางก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แล้วครับผม อ่านี่นะครับ หมู่บ้านบางกะม่านะครับยินดีต้อนรับนะครับ อ่าเราจะเข้าแล้วครับ นี่เราเข้านี่หน้าหน้าหมู่บ้านนะครับ หน้าหมู่บ้านบางกะม่านะเราก็กำลังจะเข้าในหมู่บ้านแล้วนะครับ